สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องดูดวงกับฐิติ วันนี้เป็นการดูดวงหรือพยากรณ์ในเรื่องความรัก ความรักของคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูดวงความรักกันนะครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานของผมนิดนึงนะครับ ก็คือว่านะครับถ้าท่านสนใจนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับ ผมก็ฝากรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้นะครับ ไว้ใน description box ข้างล่างนี้นะครับ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที่ขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะครับ เรื่องความรักของคุณวันอาทิตย์กันนะครับ คุณวันอาทิตย์ครับ ในการดูดวงความรักของคุณนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ ผมแบ่งไพ่ออกเป็นสามแถวนะครับ หนึ่งแถว สองแถว สามแถวเนี่ยนะครับ แถวแรกนะครับ เป็นตัวตนของคุณนะครับ แถวที่สองเนี่ยนะครับ เป็นตัวตนของเขาหรือเธอที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ ส่วนแถวที่สามเนี่ยนะครับ เป็นบทสรุปนะครับ ความรักของคุณทั้งคู่นะครับ ว่าจะเป็นยังไงสมหวังหรือไม่สมหวังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คุณวันอาทิตย์ครับ มาดูไพ่ใบแรกของคุณก่อนนะครับ เป็นไพ่สิบดาบครับ สิบดาบมันหมายความว่ายังไงนะครับ มันหมายความว่านะครับที่ผ่านมานะครับ ในเรื่องความรักนะครับ คุณผิดหวังอย่างแรงเลยนะครับ ดูแล้วนะครับจากทรงไพ่นะครับ อย่าหาว่าปากไม่ดีนะครับ น่าจะมีการเลิกลากันนะครับ เลิกลากันนะครับ และดูจากทรงไพ่นี่นะครับ เป็นคู่รักก็ได้นะครับ ครอบครัวก็ได้เลยนะครับ เป็นความผิดหวังอกหักเลิกลากันนะครับ อย่างร้ายแรงเลยนะครับ คุณดูคุณมีความรู้สึกเหมือนนะครับ อันนี้นะครับเป็นความรู้สึกของคุณนะครับ เหมือนกับครับ คุณถูกหักหลังนะครับ ให้ร้ายหักหลังนะครับ และเป็นแบบเจ็บปวดมากๆเลยนะครับ แล้วต้องบอกนะครับ ความรักที่ผ่านมานะครับ มีสี่ไม้เท้านะครับ ก็หมายความว่านะครับ เป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะครับ ดูแล้วนะครับ ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะครับ แล้วก็ความสุขของในครอบครัวนะครับ ดูเหมือนจะดีไปหมดเลยนะครับ ถึงแม้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ มีการเลิกลากันไปแล้วนะครับ คุณก็ยังนะครับ ตัดใจไม่ได้นะครับ เพราะมีหกดาบขึ้นมานะครับ หกดาบขึ้นมานะครับ คุณยังตัดใจไม่ได้นะครับ อยากจะคิดแก้ปัญหานะครับ อยากจะหวนคืนนะครับ กลับไปนะครับ กับครอบครัวเก่าๆ คนรักเก่าๆ เป็นได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ดูแล้วมีสองเหรียญนะครับ ดูชั่งใจนะครับ ชั่งใจว่าจะเอาไงดีกับชีวิตดีนะครับ ดูแล้วนะครับ พยายามหาหนทางนะครับ แต่ก็ดูแล้ว มันเหมือนหาหนทางไม่ได้นะครับ ถึงแม้จะมีหกดาบตรงนี้นะครับ จะเหมือนจะพยายามจะแก้ปัญหา พยายามจะหาหนทาง แต่ก็หาหนทางไม่ได้นะครับ สุดท้ายนะครับ มันก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็เพราะว่ามันมี แปดดาบขึ้นมาเนี่ยนะครับแปดดาบขึ้นมาตรงนี้นะครับก็หมายความว่านะครับคุณแก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอกนะครับดูแล้วก็ ก็ยังเลิกรากันเหมือนเดิมนะครับถึงแม้จะหาวิธีการกลับไปหาเขาหรือเธอคนเก่าเนี่ยนะครับก็เป็นไปไม่ได้นะครับดูแล้วหาหนทางไม่ได้อะนะครับ อ่ะนี่คือนะครับห้าไพ่เอ่อไพ่ห้าใบนะครับที่เกี่ยวกับชีวิตของคุณนะครับคุณวันอาทิตย์ แล้วมาดูเขาหรือเธอนะครับที่จะเข้ามานะครับอย่างที่บอกเนาะจะเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ต้องบอกนะครับไพ่ใบแรกของเธอนะครับเป็น The Chariot นะครับก็หมายความว่าเธอเป็นคนเก่งนะครับกล้าหาญมั่นคงนะครับเอ่อดูแล้วนะครับเป็นประเภทฝ่าฟันนะครับอุปสรรคไม่ค่อยกลัวกลัวอุปสรรคนะครับดูเป็นคนแกร่งๆนะครับดูไม่ค่อยนิ่มนวลเท่าไหร่หรอกดูเป็นคนแกร่งๆแล้วที่สำคัญนะครับดูแล้วนะครับเป็นคนเป็นคนทางไกลด้วยอ่ะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่ใช่ต่างชาติต่างภาษาก็อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับ คุณอาจจะเป็นคนกรุงเทพนะครับเจอไปอาจจะไปเจอสาวหรือหนุ่มนะครับหาดใหญ่อุบลอุดรเชียงใหม่สุรินทร์อะไรก็แล้วแต่นะครับดูแล้วเป็นคนทางไกลนะครับดูแล้วนะครับไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันหรอกเนาะและดูที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ชีวิตเธอเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยนะครับเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรนะครับดูนะครับมีไพ่ Devil ด้วยนะครับไพ่ Devil ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับผมแปลสองอย่างนะครับหนึ่งนะครับเอ่อที่ผ่านมาเขาหรือเธอนะครับมัวเมานะครับสุรานารีกีฬาบัตรอะไรทำนองนี้นะครับเกี่ยวกับความสำเริงสำราญทางจิตใจนะครับแล้วก็ร่างกายด้วยนะครับสองก็คือนะครับเขาหรือเธอคนนี้นะครับอาจจะแอบไปหลงรักใครชอบใครนะครับแบบประเภทหัวปักหัวปั๊มเลยก็ได้นะครับเพราะมีไพ่ The Devil ขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นประมาณนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ดองบอกนะครับไอ้ความรักครั้งนี้ที่แอบไปรักใครหัวปักหัวปั๊มหรือนะครับไปพวกสุรานารีกีฬาบัตรนะครับ พาเรื่องไม่ดีนะครับพาหลายๆเรื่องนะครับไม่ใช่เรื่องเดียวนะครับหลายเรื่องเข้ามาในชีวิตเขาหรือเธอคนนี้ด้วยนะครับเพราะมีห้าไม้เท้าขึ้นมานะครับตีกันเละเลยนะครับดูแล้วนะครับสภาพตีกันเละเลยนะครับ ถึงแม้นะครับสาวเจ้าหรือหนุ่มเจ้าก็รู้นะครับว่ามีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่นะครับเรื่องมัวเมาสุรานารีกีฬาบัตรหรือนะครับลุ่มหลงใครสักคนหัวปักหัวปั๊มนะครับดูแล้วเธอก็อยากจะแก้ปัญหานะครับแต่ก็แก้ปัญหาไม่ได้นะครับนี่นะครับเป็นสองดาบนี่นะครับดูแล้วพยายามจะชั่งใจพยายามจะแก้ปัญหานะครับแต่ก็ดูบอกนะครับดูแล้วเธอก็ยังวัง อยู่ในวังวนเก่าๆใช้คำนี้ดีกว่านะครับดูแล้ววังวนเก่าๆนะครับ อ่ะแล้วมาดูนะครับแล้วถ้าคุณกับเขาหรือเธอเนี่ยคบกันจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกนะครับมีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นตรงนี้นะครับในแถวที่สามเนี่ยอย่างที่บอกเนาะแถวที่สามนะครับเป็นชีวิตคุณกับเขาหรือเธอถ้าคบกันนะครับ มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมานะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับ คุณนะครับเริ่มนะครับเริ่มชีวิตรักเลยนะครับต้องใช้คำนี้นะครับชีวิตรักนะครับก็หมายความว่านะครับอาจจะตกลงกับสาวเจ้าหนุ่มเจ้านะครับว่าเออมาเป็นคู่รักกันเนาะมาเป็นกิ๊กมาเป็นกั๊ก หรือมาดูใจกันก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่ต้องบอกนะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของหนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยนะปกติความหมายดีนะครับแต่ดูจากทรงไพ่ตรงนี้นะ ไม่ค่อยดีนะครับมันเป็นจุดเริ่มของปัญหาที่คุณจะต้องแก้นะครับแล้วดูนะครับถึงแม้คุณจะรู้นะครับมีปัญหาแล้วคุณก็รู้ในใจลึกๆด้วยนะครับว่าจุดจบของความรักครั้งนี้ไม่ดีนะครับเพราะมีสิบดาบขึ้นมานี่นะครับแต่คุณก็อยากลองนะครับต้องบอกนะว่าอยากลองนะครับ แล้วการที่คุณอยากลองนี่นะครับลองคบกันนะครับทั้งๆที่รู้ว่ามีปัญหาเนี่ยมันส่งผลอะไรให้บ้างนะครับหนึ่งนะครับมาดูนะครับหน้าที่การงานคุณนะครับดูนะครับจากเดิมนะครับหาเงินหาทองมาได้เนี่ยนะครับดูแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับมันมีจุดเปลี่ยนของชีวิตนะครับดูแล้วคุณไม่มีสมาธิในเรื่องทำงานทำการเลยนะครับเพราะไปหมกมุ่นกับเรื่องพวกความรักพวกนี้นะครับ ดูแล้วนะครับคุณภาพการงานคุณนะครับจะตกมานะ จะตกมานะครับจากแปดเหรียญเนี่ยนะครับกลายเป็นว่านะครับไปเหลือแค่สี่ไม้เท้านะครับคุณภาพงานคุณภาพเงินปริมาณเงินใช้คำนี้นะปริมาณเงินที่เคยหาได้เนี่ยนะครับดูแล้วมีปัญหาเลยนะครับเรื่องการงานคุณนะครับแล้วมาดูไพ่ใบนี้ครับเด็กถือไม้เท้าครับ ก็หมายความว่าอย่างไงครับอันนี้นะครับเป็นจุดเริ่มของปัญหานะครับ ปัญหามากๆเลยเพราะว่าอะไรนะครับต่อไปนี้นะครับคุณเริ่มมัวเมาละมัวเมาไปกับหนุ่มหรือสาวที่เข้ามาในชีวิตคุณนะครับแล้วคุณก็รู้นะครับอย่างที่บอกเนาะจากสองไพ่สองใบนะครับชีวิตคุณมีปัญหาคิดว่านะครับพยายามจะแก้อยู่นะครับแล้วคุณก็คิดว่าคุณสามารถจะเปลี่ยนใจเธอนะครับเอ่อให้มารักคุณได้เนี่ยนะครับดูแล้วนะครับมีหกดาบนี่นะครับดูแล้วคุณคิดอย่างนั้นเลยนะครับคุณก็รู้นะครับเธอเป็นใครนะครับคุณก็รู้ว่าเธอเป็นเดวิลนะครับแต่คุณคิดนะครับด้วยความคิดดีๆของคุณนะครับว่าคุณสามารถจะเปลี่ยนใจเขาหรือเธอได้นะครับ และต้องบอกนะครับที่สำคัญนะครับไพ่ใบที่สี่เนี่ยมันเฉลยว่านะครับคุณเอาเงินเอาทองนะครับไปบำรุงบำเรอกับหนุ่มเจ้าสาวเจ้าเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับมันขึ้นไพ่หกเหรียญขึ้นมานะครับหมายความว่าคุณแจกจ่ายเงินทองนะครับไปกับความรักครั้งนี้เลยนะครับแล้วดูนะครับไอ้ไอ้แจกจ่ายเงินทองนี่มันสร้างปัญหากับคุณมากๆนะครับไปให้เงินให้ทองเขาเนี่ยนะครับดูแล้วมีปัญหากับคุณมากๆเข้ามาหลายๆทางเลยนะครับสุดท้ายเดี๋ยวจะบอกนะครับผลของการแจกจ่ายเงินทองไปกับความรักครั้งนี้นะครับคุณน่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับถึงขนาดต้องกู้หนี้ยืมสินเลยนะครับ แล้วถามว่านะครับทำไปขนาดนี้แล้วนะครับผลของความรักผลของความดีผลของความทุ่มเทมันเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกนะครับไพ่ใบที่ห้าเนี่ยนะครับมันเป็นไพ่ The Tower นะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับความรักครั้งนี้นะครับจบแบบรวดเร็วแล้วก็เสียหายมากๆด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับดูแล้วนะครับที่จบเนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับหนึ่งเนี่ยนะครับเธอคนนั้นนะครับก็ยังตัดใจเรื่องปัญหาเก่าๆอะไรของเธอไม่ได้นะครับสองนะครับ ดูแล้วนะครับดูแล้ว เขาเรียกอะไรทัศนคติรสนิยมนะครับของคุณกับเขาหรือเธอเนี่ยไม่ตรงกันนะครับดูแล้วไม่ตรงกันนะครับคนหนึ่งชอบอย่างอีกคนหนึ่งชอบอย่างแล้วที่สำคัญนะครับมันหาทางแก้ไม่ได้นะครับไอ้ที่รสนิยมไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับหาทางแก้ไม่ได้หาทางออกไม่ได้นะครับแล้วไอ้เรื่องคนเก่าๆของเธอเนี่ยนะครับเธอก็ยังตัดสินใจไม่ได้เธอก็ยังหาทางแก้ไขไม่ได้นะครับ และบทสรุปของความรักของเธอนะครับอย่างที่บอกนะครับคุณมี The Tower นะครับจบอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็รุนแรงนะครับสร้างผลกระทบเสียหายนะครับโดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องการเรื่องเงินเรื่องทองนะครับแล้วที่สำคัญนะครับถ้าคบต่อไปนี่นะครับจะมีปัญหามากๆเลยนะครับเพราะว่าไพ่สรุปของคุณนะครับในความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ เป็นพระราชินีถือดาบเลยนะครับก็ก็ต้องบอกนะถ้าคบต่อไปเนี่ยจะมีแต่เรื่องมีแต่ราวนะครับไม่จบไม่สิ้นเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับที่คุณยอมจบกับเขานะครับไม่รู้คุณยอมจบหรือโดนบังคับให้จบก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับคุณเตือนสติคุณวันอาทิตย์นิดนึงนะสะกิดกันนิดนึงนะผมเข้าใจนะครับผมดูจากหน้าไพ่แถวแรกคุณนะครับตอนนี้คุณน่าจะเคว้งคว้างนะครับจากความรักครั้งเก่าๆเนี่ยนะครับก็เลยหานะครับกำลังจะไขว่คว้าหาความรักครั้งใหม่เข้ามาชดเชยความรักครั้งเก่าของคุณนะครับ แต่ต้องบอกคุณวันอาทิตย์นะครับระวังตัวให้ดีนะครับช่วงนี้กำลังเคว้งคว้างอยู่นะครับ เป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่จะโดนหลอกได้ง่ายนะครับจะโดนใครสักคนนะครับเอาความรักดีๆมาหลอกมาล่อนะครับสุดท้ายนะครับมีโอกาสนะครับเสียทั้งเนื้อทั้งตัวเสียทั้งเงินเป็นไปได้สูงเลยนะครับคุณวันอาทิตย์งั้นระวังให้ดีเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับเนื้อหาในวันนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆมานำเสนอนะครับ แล้วถ้าอยากจะสนับสนุนช่องนี้นะครับผมก็ฝากเลขที่บัญชีไว้ข้างล่างนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ